สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Palworld เล่นกับเพื่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็อันดับแรกนะผมจะมาแนะนำร้านของ happy host นะครับผม happy host นี่นะครับพอเราเข้าเว็บมามันจะอยู่หน้านี้นะครับ เราก็กดไปที่ Palworld นะครับ แล้วก็ตัวแรกเลย โอเค มันก็จะมาเด้งหน้านี้นะครับผมบริการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Palworld Auto ราคาถูกเริ่มต้นเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นี่ตามนี้เลยครับ สามารถจัดการ control วี พี เอส ได้เองครับ สามารถลง Windows อ่า โอ เอส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นของตัวแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจหนึ่งจะราคาที่เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ สล็อตนะครับ ขอย้ำว่า สี่ สล็อต แต่ลูกค้าสามารถไป config ปรับเพิ่มจำนวนได้อีกนะครับ โอเค ก็จะมีแพ็กเกจที่สอง ราคา สามร้อยห้าสิบ ก็ตามราคาแล้วก็ตามสเปคกับจำนวนสล็อตนะครับ จะมีในส่วนของ Dedicate ด้วย ส่วนรอบนี้ผมจะมาแนะนำของตัว วี พี เอส ของราคาเริ่มต้นนะครับผม กดได้เลย Create Server นะครับ โอเค ในส่วนนี้เราก็ต้อง ถ้าเรายังไม่มีบัญชีของทาง อ่า ของเว็บไซต์ เราต้องสมัครก่อนนะครับ สร้างบัญชีแล้วเราก็สมัครไปได้เลยนะครับ พอเรากดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งการยืนยันอีเมลอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาตรงของตัว Palworld Server หนึ่ง นะครับผม เราเข้ามาได้เลย นี่นะครับ มันก็จะมีบอกเหมือนกัน Pro Palworld หนึ่ง นะครับ Max สี่ สล็อตครับ ก็คือได้สูงสุด สี่ สล็อต อันนี้ก็จะเป็น หก สล็อตตามราคานะครับผม เราก็กดออเดอร์ได้เลยนะครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับก็มีจะแบบรายปีกับรายเดือนนะครับ ก็คือรายปีนี่มันจะถูกกว่าก็คือเราชำระเพียงแค่ สิบ เดือนเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเราได้ฟรี สอง เดือนนะครับ โอเค ผมจะมาสอนวิธีการเปิดแบบรายเดือนแล้วกันครับ ประมาณนั้น รูปแบบคล้ายๆกันครับ แค่ปรับเดือนกับวันเฉยๆ password นะครับ เราก็จะตั้ง อย่างเช่นผมตั้งเป็นโบ๊ทหนึ่งสองสามสี่ห้า ยกตัวอย่างนะจะเป็นชื่อผมโบ๊ทหนึ่งสองสามส่วนตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับ ก็คือถ้าทางร้านมีโค้ดแจกก็เราก็สามารถเอามากรอกในส่วนนี้ได้เลย อ่า ตรงนี้ก็จะมีบอกความยาวก็คือ แปดถึงยี่สิบ รวมถึงตัวอักษรและตัวเลขนะครับ ไม่รองรับในตัวอักษรพิเศษนะครับ ประมาณนั้น โอเค พอเราเติมเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็กดสร้างได้เลยนะครับ วิธีการ ชำระเงินนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีบอกต่างๆเลย ตรงนี้ เติมเงินผ่านธนาคาร wallet แล้วก็คูปองประมาณนั้นนะครับผม พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยเรามาตรงที่ อ่า dashboard นะครับผม dashboard นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของเครื่องที่เราสร้าง ส่วนเครื่องพวกนี้ก็เป็นของตัว Palworld เหมือนกัน ผมก็เปิดเหมือนกันนะ เปิดเล่นกับเพื่อนประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวรอรอระบบติดตั้งน่าจะประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที ตอนนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์พร้อมเข้าใช้งานเรียบร้อยนะ พอเข้าใช้งานก็คือมันจะขึ้นเป็นสถานะสีเขียวนะครับ สำหรับใครที่แบบเออมันนานจังเรากด refresh รอบนึงหรือกด เอฟ ห้า นะครับ ประมาณนั้น มันก็เราลองมากดอีกทีนึงมันก็จะขึ้นให้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เรากดไปที่ของ Happy Host นะครับ แล้วก็ไปตรงที่คำว่า Bug นี่ครับ วิธีการเช่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ทางร้านก็มีวิธีบอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เราผ่านจุดนี้ไปแล้ว ก็กดยังไงบ้างอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การเช่าเครื่องโอเคเราผ่านมาเรียบร้อย password นี่ครับ ขั้นตอนที่ หก ทำการค้นหาในช่อง Search ของ Windows คำว่า Remote Desktop นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ search เข้าไปเลย Remote Desktop ประมาณนี้ ตัวนี้ โอเค อย่างเช่น อ่า พอเราทำตามขั้นตอนแรกเสร็จใช่ไหม ทำการกรอก ไอ พี ที่ได้จากในระบบนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ วี เอ็ม ไอ พี นะ ตัวนี้เลย เรา โอเค เราก็ทำตามเขา โอเค เราก็กรอกไปเรียบร้อย โอเค ต่อไปนะครับ ให้ใส่เป็น ตัวนี้เป็นแอดมินนะครับ เราก็ใส่ตามเขาได้เลย ส่วนต่อไปก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นตัว password ของเรานะครับ เราตั้งว่าอะไรเอ่ย อย่างเช่นผมตั้งเป็นโบทหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็กดตกลง ตามนี้ กดโอเค อันนี้ครับขั้นตอนที่ แปด หากเข้าระบบเรียบร้อยจะมีการมีไฟล์ต่างๆ มีไฟล์เด้งขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ก็คือพอเราเข้าเครื่องเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค อันนี้คือจะเป็นระบบแบบอัตโนมัติเลย พอเราเข้าเครื่องมาปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์จะพร้อมทำงาน นี่ ที เอช power power อ่า power by happy host dot net นะครับ อันนี้คือเราสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ ส่วนตรงนี้เป็นการ setting ต่างๆ ทางร้านก็คือเอาออกมาให้เรียบร้อย คือสามารถ setting ตรงหน้าเดสก์ท็อปเลย ส่วนตัวนี้เป็นตัว run เราจะแก้ไขไฟล์แล้วก็กดปิด แล้วเราก็กดตัว run นี้ใหม่ได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับ จอย แล้วเราก็ไปตรง เอ่อ ไอ พี ของเรานะตรงนี้ ไอ พี ตรงนี้แล้วเราก็ copy มา ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือเราก็ใส่ ไอ พี นะครับ จุดสองจุดนะครับ แปดสองหนึ่งหนึ่ง ใส่ ไอ พี ให้เรียบร้อย ก็คือ ไอ พี เราจะได้จากในตัวเว็บที่เราสมัครเรียบร้อยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อนะ ผมอาจจะเขียนว่าโบ๊ทจัง อ่า โบ๊ทจัง โอเค ตกแต่งได้ปกตินะครับ แล้วก็กด yes ได้เลย อันนี้คือเราเลือกจุดลง ผมจะลงจุดของเริ่มต้นเลยที่แบบคนฮิตกันนี่ อ่า อ่า เมื่อกี้คอมผมค้างนะครับ โอเค อันนี้ frame rate ของผมอยู่ข้างบน อันนี้คือเป็น อ่า เป็นที่ frame rate ผมนะครับ โอเค เราก็จะมาดูตรงของตัวของ setting ของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ กด อี เอส ซี ตรงนี้ ที เอช power power by happy host dot net นะครับ player ตอนแรกที่ขึ้นเป็น สี่ สล็อต แต่ในระบบจริงๆ คือ สามสิบสอง สล็อตนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นค่า ping ของตัวเซิร์ฟนะครับ จะอยู่ประมาณ สามสิบ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยถือว่าดี โอเค ส่วนข้างล่างจะเป็น อ่า เซิร์ฟเวอร์ เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือ เอฟ พี เอส ของตัวเซิร์ฟเวอร์ ก็ถือว่า หกสิบ นี่คือมัน มันตันสุดคือ หกสิบ ก็ถือว่าอยู่ใน โอ้โห ถือว่าดีเลยดีกว่าครับ ประมาณนั้นเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือมีประมาณนี้ ก็คือถ้าเรา อ่า อีกอันนึงลืม ก็คือถ้าเราจะใช้คำสั่งแอดมินนะครับ เราเขียน admin password แล้วก็ happy host ได้เลย happy host สองพันยี่สิบสี่ อ่า อันนี้คือเราสามารถปรับเป็นแอดมินเรียบร้อยนะครับ ก็คือประมาณนี้ เรียบร้อยครับผม วิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Palworld ง่ายๆครับ ประมาณนี้เลย ลื่นๆครับ ลื่นๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ